เอาละค่ะ ก่อนอื่นค่ะ พาไปแลวันแรกละว่าในน้องด้า
ค่ะ
ของการปรับราคาไข่ไก่นะ ซึ่งต้องบอกค่ะว่าวันแรกของปรับราคาไข่ไก่นะ ขึ้นแผงละ 6 บาทนะคะ หรือว่าตกฟองละ 20 สตางค์เนี่ย แม่ค้าก็ต่างบ่นกันเลยนะว่า ได้กำไรถาดละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ หากไข่แตกสักฟองนะ ก็เท่ากับไม่มีกำไรเลยค่ะ และวานี้นะคะ ที่ลานทรัพย์สินพลาซ่า เขตเทศบาลนครสงขลา ซึ่งเป็นวันแรกที่เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ เขาได้ประกาศขึ้นราคาไข่ไก่ขึ้นแผงละ 6 บาท หรือว่าฟองละ 20 สตางค์น้องด้า
ค่ะ
โดยราคาขายปลีกไข่ไก่เบอร์ 0 เนี่ยเขาขายอยู่ที่ราคาฟองละ 5 บาท เบอร์ 1 เนี่ยฟองละ 4 บาท 70 สตางค์ เบอร์ 2 ฟองละ 4 บาท 40 สตางค์ เบอร์ 3 ฟองละ 4 บาท 20 สตางค์ แล้วก็เบอร์ 4 เนี่ยฟองละ 4 บาท แล้วก็เบอร์ 5 ค่ะ เขาขายฟองละ 3 บาท 80 สตางค์นะคะ ขณะที่แม่ค้าขายไข่ไก่เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องระวังไม่ให้ไข่แตกนะ เนื่องจากว่าหนึ่งแผงเนี่ยเขาได้กำไรแค่ 5 บาท
ค่ะ
หากว่าไข่แตกเพียงหนึ่งฟอง นั่นก็หมายความว่าแผงนั้นเนี่ยจะไม่ได้กำไรเลยเลย นางกัลยา สุรคำแหงค่ะ แม่ค้าขายไข่ในลานทรัพย์สินพลาซ่าเนี่ยได้บอกนะว่า ไข่ไก่เนี่ยแพงมาก ราคาขึ้นมา 20 สตางค์ต่อฟอง หากซื้อเป็นแผงเนี่ยนะ ก็จะได้ราคาถูกกว่า ซึ่งทางร้านเนี่ยก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็บ่นว่าแพงเช่นกันค่ะ
ด้านร้านป้ามนขนมไข่เตาถ่านค่ะ อยู่ที่ย่านเมืองเก่าสงขลาของนางวิมล ศักดานุชิต อายุ 69 ปี เปิดขายมาตั้ง 10 ปีแล้วนะคะ ที่บริเวณหน้าบ้านของตัวเอง ย่านเมืองเก่าสงขลา ถนนพัทลุง เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่และก็นักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นธุรกิจของครอบครัว ช่วยกันทำทั้งพ่อแม่ลูกพี่ป้าน้าอา แต่ละวันก็มีลูกค้าสั่งทางออนไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ รวมถึงแวะเวียนมาซื้อกันหน้าร้านอย่างต่อเนื่อง ใช้ไข่ไก่ทำขนมวันละเกือบ 20 แผงค่ะ ในวันที่ไข่ไก่ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักเลยนะคะ ปรับราคาขึ้นกระทบต่อต้นทุน แล้วก็ทำให้กำไรเนี่ยลดลง แต่ว่าทางร้านเขาก็ยังยืนยันที่จะขายราคา ขายขนมเนี่ยในราคาเดิม ก็คือลูกละ 2 บาท 50 สตางค์ หรือว่า 8 ลูก 20 บาท 50 ลูก 125 บาท ถ้าว่าใส่กล่องก็จะเป็นกล่องละ 135 บาท พร้อมกับมีแผ่นป้ายบอกอย่างชัดเจนค่ะ ลูกค้าที่สนใจขนมไข่เตาถ่านนะคะ ก็สามารถแวะเวียนไปหาซื้อกันได้ค่ะ ที่ถนนพัทลุง หรือว่าอีโทรไปสั่งก็ได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 086-695-3339 ค่ะ
โอ้โห แน่นอนนะคะ ว่าช่วงนี้เนี่ยแม่ค้าก็ต้องมีการบ่นกันมั่งเพราะว่าราคาไข่ไก่เนี่ยเล่นขึ้นเรียกว่า
ค่ะ
20 บาทต่อ 20 สตางค์ต่อฟองเนี่ย โอ้ ถือว่า
แผงหนึ่งเนี่ยแม่ค้าได้กำไรแค่ 5 บาทเอง อย่างที่บอกถ้าทำแตกสักหน่วยนี่สูญแล้วกำไรนะ ไม่ได้กำไรแล้ว
ถูกต้อง แล้วก็ต้องบอกเนี่ยไข่ไก่เนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยยากมากๆ เลยนะคะ ขนาดเราเองเนี่ยไปซื้อ
ค่ะ
เวลาซื้อแต่ละทีทำมันพอดี
ทำมือแม่แดงนี่
แตกแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการระมัดระวังนะคะ
แตกแน่นะคะ
แล้วก็ในส่วนของร้านขายหนมไข่เตาถ่าน ก็แน่นอนเขาบอกว่าเลยนะไข่ไก่เป็นวัตถุดิบหลัก
เลยค่ะ เป็นหนมไข่ไง เป็นหนมไข่เตาถ่านนะคะวัตถุดิบหลักก็คือต้องเป็นไข่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าต้นทุนในการลงทุนเนี่ยแพงขึ้นกว่าเดิม
แต่ว่าเขาบอกว่านะ ยืนหยัด
แต่ก็ขายราคาเดิมไปก่อนนะ แลกกันช่วงนี้ว่าถ้าว่าไข่ขึ้นมากกว่านี้เลย
ถูกต้อง
ไม่แน่อาจจะต้องขึ้นก็ได้
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ กับ ค่ะ เขาว่าขนมไข่เตาถ่านป้ามนนะ โทรไปได้เลย 086 695 3339 นะคะ
ค่ะ